ผมจะพาคุณมารู้จักกับเรือยามาฮ่ารุ่น SR24 ขนาดความยาวตัวเรือ 24 ฟุต ความกว้างประมาณ2เมตร40 สมรรถนะตัวเรือเป็นเรือทะเลตั้งแต่เกิด อกวีกาบสูงฟันคลื่นได้ดีสามารถออกทะเลลึกได้ เป็นเรือตกปลากึ่งสปอร์ตรูปทรงการดีไซน์สวยเท่ดุดันไม่โบราณ เรือนำเข้าไม่เคยใช้งานในเมืองไทย ลำนี้จัดว่าสวยมากเป็นเรือคุณภาพคัดเกรด ตัวเรือกับเครื่องยนต์ใช้งานแค่ 228 ชั่วโมง จะมีคลิปรีวิวตัวเรือโดยละเอียดอยู่สามารถกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ผมจะให้ดูคลิปวิ่งของเรือลำนี้นะครับ ลองสังเกตดูจากทางน้ำท้ายเรือ ขณะเวลาเรือวิ่งนะครับ ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบเรือรุ่นนี้มากครับ อารมณ์จะคล้ายๆขับเรืออเมริกา น้ำหนักเรือได้ อัดคลื่นได้ดี ฟัน คลื่นได้ดีครับ
Welcome to the Show Music Channel.
ลองดูจากคลิปนี้นะ ครับ
Enjoy the vibes.
ลองดูจากช็อตนี้ครับ เรือวิ่งมาแล้วครับ สังเกตจากเวลาเรือวิ่งท้องเรือติดน้ำนิดเดียวเองครับ วิ่งได้ดีวิ่งได้สวย มาพร้อมเครื่องยนต์ยามาฮ่า200 แรง พร้อมใช้งานครับ เครื่องยนต์สวยมากใช้งานแค่ 228 ชั่วโมง เทียบเท่าสภาพมือหนึ่ง ใช้รอบเดินทางตั้งแต่ 3,500 ขึ้นไป ส่วน top speed ที่ทำได้ที่ 60 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จัดว่าแรง มีโครงหลังคาเต็มลำเรือครับ ลำนี้ครบครบจบจบครบจบในลำเดียว รายละเอียดเพิ่มเติมคลิปวิ่งคลิปรีวิวสามารถกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้ ลำนี้สวยจัดชัดเจน สวยจริงไม่จกตา สวัสดี